สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินเกมมิ่งพบกับชายสยามในรายการภาษาเกมวันละคำ รายการที่จะนำเสนอคำศัพท์ภาษาอังกฤษจากเกมสำหรับวันนี้ได้นำคำศัพท์มาจากเกม Portal ทู ซึ่งเป็นเกมของ Valve Corporation คำศัพท์นี้คือคำว่า catastrophic catastrophic
Do you know the biggest lesson I learned from what you did? I discovered I have a sort of black box quick save feature. In the event of a catastrophic failure, the last two minutes of my life are preserved for analysis.
คำนี้เป็นคำ adjective ครับ ใช้อธิบายสิ่งที่มีลักษณะเป็นอันตราย หรือก่อให้เกิดปัญหาความวุ่นวาย หรือการทนทุกข์ทรมานเป็นวงกว้างนะครับ ก็คือมันเป็นอันตรายมากๆนั่นแหละเนาะ ยกตัวอย่างเช่นสึนามิมาก่อความเสียหายเป็นวงกว้างใช่ไหม พายุทอร์นาโด ภูเขาไฟระเบิด ไฟป่า อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นอันตรายมากๆได้ แล้วสามารถอธิบายมันได้ ไอ้เมื่อกี้มันเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติใช่ไหม เรามาดูอีกมุมหนึ่งกันบ้างครับ เป็นมุมที่ไม่ใช่ธรรมชาติ แต่ว่าเป็นอะไรก็ได้ ที่มันก่อให้เกิดความวุ่นวายและความเสียหายเหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น ความล้มเหลวที่เกิดขึ้น ความผิดพลาดร้ายแรงที่เกิดขึ้น ก่อให้เกิดปัญหามากมายกับผู้คนนะครับ แบบนี้ก็สามารถใช้คำนี้ได้ เช่นเดียวกับตัวอย่างในเกมเลย เป็นกรณีของสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมชาติ แต่ว่าเป็นสิ่งที่เป็นปัญหาเหมือนกัน แล้วก็ก่อให้เกิดปัญหามากมาย กราดอสบอกว่า คุณรู้ไหมว่าบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ฉันได้รับมาจากสิ่งที่คุณทำเนี่ยนะ มันคืออะไร นั่นก็คือฉันได้ค้นพบว่าในตัวฉันมีระบบกล่องดำ ก็คือเป็นระบบที่จะคอยบันทึกเหตุการณ์ต่างๆ ที่เหมือนกับเป็นระบบ Quick Save ก็คือเหมือนเล่นเกมแล้วกด Quick Save ก็คือเซฟเกมทันทีอย่างเงี้ยนะ มันก็จะเป็นการบันทึกทันที ในกรณีที่เกิดเหตุการณ์แบบ catastrophic failure failure ก็คือความล้มเหลวใช่ไหม หรือว่าเป็นพวกข้อผิดพลาดอะไรเงี้ย ก็คือเป็นข้อผิดพลาดครั้งใหญ่ ที่มันก่อให้เกิดความเสียหายแบบ catastrophic ก็คือก่อความเสียหายมากมาย ก็ดูอย่างห้องแลบพวกนี้ก็ได้เห็นไหม พังระเนระนาดหมดเลย กำแพงก็ถล่มลงมา เพดานก็ถล่มลงมา แล้วก็คนที่ทำงานก็ได้รับผลกระทบไปเยอะมากนะครับ อ่ะแล้วในกรณีจะเกิดอะไรขึ้น ก็คือระบบกล่องดำจะจดบันทึกภายในเวลา สอง นาทีสุดท้ายของชีวิตของหุ่นยนต์ตัวนั้นนะก็คือของ GLaDOS นะครับ แล้วเก็บไว้ใช้เพื่อให้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยนำไปใช้ในการวิเคราะห์ต่อไปว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้น จะได้รู้สาเหตุจะได้แบบศึกษาสิ่งที่เกิดขึ้นได้นะครับ โอเค ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ